อ้าวเช้าแล้ว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกรวมนะฮะ เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาอยู่กับผม Tonklacyber กาชาไลฟ์แอนด์เกมกับเกม The Escapist นะครับ ก็ในในวันนี้นะฮะ ก็กลับมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มทำการ เอ่อ เรียนรู้เพิ่มเติมนะฮะ โอเค อ่า ก็ผู้คุมคุยกันไปครับ มีงานให้ทำด้วยนะ คนนี้หาอะไร คนนี้ชื่อวัดนะครับผม เขาบอกว่าหามีดใบมีดโกนนะฮะ เอาเลยครับ ส่วนคนชังนะครับ เขาบอกว่าโจเนี่ย อยากให้เราไปจัดการคนที่ชื่อว่าโจนะครับ เราถึงจะได้ตังค์ ส่วนโจนะครับก็ให้ฟอยนะครับ ไปกับวัดนะครับ แต่วัดยังไม่เอาคืนมาให้นะครับ ให้จัดการเอาฟอยคืนมาซะนะครับ โอเค quest แต่ละคนนะฮะ ส่วนเชสนะครับ เขาบอกว่าให้เราทำการดึงดูดความสนใจนะฮะ แต่ผมจะไม่ทำแล้วกันนะ มันแปลกๆนะฮะ เราทำโทษด้วยความรักนะครับ นี่คือพ่อแม่สมัยก่อนนะครับ โอเค เหมือนเปรียบเลย ไหนดูซิถาดมีอะไรบ้าง มีมีดนะฮะ เอาไว้ตัดรั้วได้นะ ผมว่าผมจะเอามีดวางไว้ข้างนอกนะครับ ส่วนส้อมเนี่ยผมก็น่าสนใจนะ เก็บไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปกินข้าวก่อนดีกว่า มีการแย่งพุดดิ้งกันด้วยแฮะ อืม อ่าโอ้บางคนก็แบบอาหารอร่อยนะครับ บางคนก็แบบไม่อร่อยนะฮะ หลากหลายครับ เห็นไหม มันก็ไม่ได้แย่มากครับ เชฟต้องไปแก้นะครับ แล้วก็มีขนอยู่ในซุปด้วย <laughs> พุดดิ้งหาย <laughs> อะไรอย่างนี้ โอ้ แต่ละคน โอเคครับ เราจะเริ่มทำ quest กันนะครับ มา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า อันแรกคือหา razor blade นะฮะ มีดโกนนะฮะ แล้วก็หาวัดนะฮะผม พัสดีมานะฮะ โอเค หาใบมีดโกนก่อน โอเคครับ เจอมีดนะฮะ ก็ดีไป ค้นสิ คนนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ คนนี้ก็เหมือนเดิมครับ เชส เราไม่มีใบมีดเลยนะฮะ โอเค ชึบ เจอตะวีนะฮะ แล้วก็แผ่นเหล็กนะฮะ แผ่นโลหะ มา เริ่มคล่องขึ้นละ อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ย ตะไบนะฮะ เรียกว่าไฟนะฮะ อืม ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าตะไบหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปค้นข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อความถูกต้อง โอเค ค้นแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ค้นข้อมูลมาแล้วนะครับ ไฟล์แปลว่าตะไบจริงๆด้วยนะ โอเค ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะฮะ เพราะว่าผมอยากให้มันถูกต้องนะครับ เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้นำไปใช้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษ โอเคเนาะ ผมจะพยายามค้นให้น้อยลงแล้วกันนะ คนนี้มีอะไรครับ มีแต่เทปนะฮะ ไป เริ่มค้นที่อื่นนะครับ อืม ตำใบอีกแล้วนะครับ เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปยุ่ง อืม ส่วนคนนี้มีแต่ไม้นะฮะ อ่า คนนี้น็อกครับ เจออะไร อ่า เป็นเทปนะฮะ เอามาก่อน ไหนดูซิ คนต่อ อ่า ไม่เจออะไรครับ เจอแต่ตะไบครับ เอามาด้วยแล้วกัน นะ โอเค ผมว่าผมจะทำ quest หนึ่งนะ ซึ่งเป็น quest ที่เราต้องไปสู้กับ เอ่อ โจนะฮะ หาคนชื่อโจนะครับ ปุ่มบนขวานะฮะ ปุ่มบนขวาเนี่ย เอาไว้บอกชื่อนั่นเองนะฮะ อ่ะ โจ ขอโทษว่าพวก โอเคครับ กด บี เพื่อต่อยนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อยอีก เรียบร้อยครับ อ่า ได้ตังค์มาแล้วครับ โอเค เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็ไปหาวัดนะครับผม ไปต่อยวัด เขาบอกว่าวัดมีของนะฮะ มีฟอยล์นั่นเอง ต้องโยนฟอยล์ทิ้งนะครับ เขาบอกมางี้นะ โอเค แต่ก่อนไปเนี่ย ผมว่าผมจะดูหินก่อนนะฮะ คำใบ้นั่นเองเนาะ มา ตู้โทรศัพท์ ขอสิบบาทก่อนเลยนะครับ อันนี้คือ sheet rope นะครับ ก็คือเป็นเชือกนะครับ ที่ทำจากผ้าปูที่นอนนะครับ ใช้ในการปีนลงจากหลังคานะครับ อ่า มาสิบบาทสุดท้ายครับ อันนี้คือ makeshift handle นะครับ ก็คือด้าน ด้ามจับแบบไทยประดิษฐ์นะฮะ ก็คือแบบว่าใช้ในการคราฟเป็นที่ขุดแล้วก็เป็นเสียมได้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือแบบประดิษฐ์ขึ้นมาเองนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันไม่มีมาตรฐานนะฮะ เพราะว่า ในคุกมันไม่มีอะไรที่ได้มาตรฐานอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างมันขึ้นมาเองนะฮะ เอาละครับ ตีกันครับ ทางเพลาเนียมนะฮะ เดี๋ยวผมเอาให้โจแล้วกันนะ คืนดีนะฮะ โอเคครับ ไม่อยากสร้างปัญหาเยอะ แลนซ์ก็มีตะไบนะฮะ เอามาด้วย โอเค ออกไปข้างนอกดีกว่า <laughs> ออกได้นะฮะ โอเค ต่อไปเป็นงานอาชีพซักผ้านะฮะ เป็นงานประจำเราเลยนะฮะ โอเค ก่อนอื่นก็ อ่า หยิบชุดมาครับ ซักครับ ชึบ โอเคครับ ชุดที่สะอาดเอาใส่นะครับ ชึบ ชึบ แจ๋วครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปซื้อทิปยี่สิบบาทเลยนะฮะ ตรงไหนเอ่ย ฮัลโหล นี่ โอเค ซื้อสิ อ่า อันนี้เป็น เอ่อ รั้วปลอมนะครับ ก็คือแบบว่า เอาสายเนี่ยสีเขียวเนี่ยมาพัน สามอันมาคราฟด้วยกันนะครับ จะเป็นรั้วปลอมนะครับ ก็แบบว่านะครับ เอาเป็นการคราฟเพื่อหลอก เอ่อ ผู้คุมนะครับ ซึ่งเราจะสามารถ ถอดมันออกได้ง่ายๆนะครับ โอเค เพราะว่าผมเอามีดไปไว้นู่นดีกว่า ไปไว้ข้างหน้าเลยนะ เพื่อได้ใช้ มา ชึบ เออ ยุงกัดนะฮะ โอเค เพราะว่าผมจะเอามีดไว้แถวๆขอบแล้วกันนะ โอเค แถวๆนี้แหละนะครับ กำลังดีครับ เอามีดวางไว้นะฮะ เพราะว่าของมันสีขาวเนาะ ก็คือ มันสีขาวนะ ก็คือเราสามารถวางได้นะ โอเค พวกสีแดงนะ ยามคงวุ่นนะ ต่อไปเป็นการออกกำลังกายนะครับ ฟิตปัง เอาเชสตีกันนะฮะ ไหนดูสิ เอื้อ อีกแล้วนะครับ อยากออกมากเลยอะฟิตสักหน่อยแล้วกัน มีหัวใจเยอะแล้วนะครับ หัวใจยี่สิบสามนะครับ มีคนบอกฝึกเพื่อจัดการกับยามด้วยนะ <laughs> โอเค อาบน้ำครับ ยังไม่มีใครให้ซื้ออะไรนะครับ โอเค พร้อม สบู่อยู่ไหนนะ มีรั้วอยู่ค้ำรอบนะครับ สบู่อยู่ไหน นายได้อะไรอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ นักโทษคุยกัน อ้าว มีการโรแมนติกด้วยนะ อ้าว เอาแล้วครับ เมื่อกี้ข่าวหาเรื่องนะฮะ คนนี้มีตะไบนะฮะ กินข้าวก่อนดีกว่า โอเค เข้าไปแล้ว โอเคครับ ผมว่าเราออกได้เลยนะ ถ้าสมมติว่าเราทำกิจวัตรประจำวันเนี่ย แล้วเราออกได้เลย โอเค ถือว่าดี อันนี้คืออะไรนะ เปิดเป็นห้องขัง โอเค อันดับแรกเรามาคราฟของกันดีกว่านะฮะ โอเค ครับ เอ่อ เขาบอกว่าให้เอาท่อนไม้กับตะไบมาผสมกันนะครับ เราจะได้ด้ามจับนะฮะ พอหลังจากเอาด้ามจับนะฮะ เขา ถ้าที่ผมเห็นตอน อี พี แรกก็คือแบบมีแผ่นเหล็กแล้วก็เทปกาวนะฮะ ก็คือทำแบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้นะ เราจะได้เสียมมานะฮะ โอเค เก็บไว้ดีกว่า อ้าว มีคนบอกให้ผมรีบนะฮะ ผมก็ไปกินข้าวแล้วนะฮะ โอเค ดูซิมี quest อะไรให้ทำบ้างนะฮะ ต่อไปก็คือ เอ่อ หาวัดนะครับ คนนี้นะฮะ โอ้ คนนี้นะฮะ ผมต้องเอาของมาให้ แต่ขอโทษนะพวก โอเค ทุ่มเลยนะฮะ โอเคครับ เอาฟอยล์ออกมาครับ โอเค ได้ตังค์ครับ เรียบร้อย อีก quest หนึ่งก็คือหามีดโกนนะ ซึ่งผมหาไม่เห็นนะ ซื้อทิปก่อน อ่า อันนี้คือที่ขุดแบบประดิษฐ์นะครับ ก็คือเหมือนทำเสียมเลยนะฮะ แต่จะใช้แฉลงแทนนะฮะ โอเค หา quest ทำก่อนนะฮะ ข่าวทำอะไรนะ ให้เก็บฟิลนะฮะ คนที่ชื่อฟิล ได้ครับ ไหนอะ อาจจะกดย้ำนิดนึงนะฮะ ผมกำลังตามหาคนอยู่ มาเชลให้ทำอะไรครับ ให้เก็บข่าวนะฮะ เอาตะไบออกจากข่าว เดี๋ยว ข่าวโตเคนะ โอเค ไหนดูสิ โจ เอาอันนี้มานะฮะ เทปกาว ไหนเอ่ย นักโทษหายไปไหนหมดละ อยากได้ตังค์ คนนี้ไม่ใช่นะฮะ คนนี้เชดว่าไง ล่อยามอีกแล้วนะ ไม่เอานะฮะ โอเคข้าวขอโทษนะพวก ทุ่มเลยครับ เอาตะไบออกมาครับ ได้ตังค์มาอีกแล้วครับ โอเค อีกคนหนึ่งคือหาใครนะ ฟิลนะครับ ขอโทษนะพวก เรียก เก้าหนึ่งหนึ่ง เลยเหรอ โอเคครับ เก็บฟิลไปเรียบร้อยครับ มี quest แตกแต่ มี quest อะไรให้ทำเยอะเลยนะฮะ โอเค ไปที่ตู้โทรศัพท์นะครับ ข่าวก็นอนสลบต่อไปนะฮะ มา ยี่สิบบาท อันนี้คือมีดนะครับ เอ่อ หวีติดใบมีดนะครับ ก็คือเป็นอาวุธพื้นฐานนั่นเองเนาะ โอเค ต่อไป สามสิบบาท โปสเตอร์นะครับ ก็คือ อ๋อ อันนี้เป็นโปสเตอร์นะฮะ ก็คือแบบว่า เราเจาะกำแพงตรงไหนนะครับ เราสามารถ เอ่อ ใช้โปสเตอร์ตัวเนี้ยหลอกยามได้นั่นเองเนาะ โอเค กด บี เพื่อวาง สิ่งที่ผมต้องหาคือผมต้องหาหนังสือ เอ้ย หาโปสเตอร์ให้เจอนะฮะ นิตยสารนั่นเองนะ อ่า นี่ไง เจอพอดี เฮ้ย โอเคครับ รู้สึกว่าเราเจอของดีแล้วนะครับ โอเค craft เลยนะครับ ผมจะลองอะไรพิเรนพิเรนนิดนึงนะฮะ โอเค เป็นโปสเตอร์นะฮะ เขาบอกว่าซ่อมมันใช้ขุดเจาะขุดกำแพงได้นะฮะ มา โอเคครับ เอาซ่อมมาเยอะๆเลยนะครับ ติดมือมาด้วย เรียกรวมนะครับ อือฮึ เอาแล้วครับ ตีกันอีกแล้ว เดี๋ยวผมเอาซ่อมไปวางไว้ก่อนดีกว่า โอเค คนนี้มีอะไรครับ เอาแล้วครับ ให้เพื่อนมาเยอะแล้ว ให้เจ้าหน้าที่บ้างดีกว่า โอเคครับ คนที่จะโดนค้นในวันนี้ อ่ะ เมื่อกี้เราไปต่อยเขาครับ คืนดีงอเขานะครับ ชุด คนนี้มีแต่กระดาษทิชชู่นะครับ ลองให้กระดาษทิชชู่เจ้าหน้าที่นะครับ รู้ซะด้วย <laughs> เจ้าหน้าที่ยิ่งเกลียดเราเข้าไปอีก โอเค มา โอเคครับ กลับไปนอนนะครับ ของเต็มนะครับ เนี่ยนะครับ ประตูมันจะล็อกนะฮะ ผมอยากจะออกไปข้างนอกเหลือเกินเนี่ย โอเค ในนี้มีเทปนะครับ ลองดู อ่า สีเขียวแสดงว่ามันเจาะได้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีทิปบอกมานะ เป็นการซ่อนการหลบหนีนะครับ ก็คือแบบว่าถ้าเรามีการหลบหนีนะครับ ก็คือแบบว่าเราจะถูกส่งไปห้องมืดนะครับ ซึ่งในการหลบหนีเนี่ย เราต้องซ่อนหลักฐานด้วยนะครับ เช่นถ้าเราจะเจาะกำแพงนะ เส้นการ ซึ่งเราก็ต้องคราฟอุปกรณ์ดังนี้ครับ ก็จะมีกำแพงบล็อกปลอมนะครับ โปสเตอร์ ช่องระบายอากาศปลอม แล้วก็รั้วปลอมนะครับ เพื่อซ่อนสิ่งที่เราทำลายไปนะครับ โอเคครับ อ่า ก็คือแบบว่ามันเราไปทำไปเจาะอะไรตรงไหนต้องคราฟของเพื่อซ่อนนั้นได้นะครับ ก็คือแบบว่า แล้วเราก็สามารถใช้โต๊ะกลบหลุมได้นะครับ แล้วก็เอ่อเราสามารถใช้โถส้วมในการกด กดชักโครกเพื่อทำให้ดินหายไปได้นะ โอเคครับ ผมจะออกไปข้างนอกนะ เออใช่ครับ ผมคิดออกแล้ว ในเมื่อเราจะออกไปข้างนอกแล้ว ผมก็เก็บชุดยามมานี่นะฮะ เอามาด้วยดีกว่า เจาะก่อน เจาะไว้เลยนะครับ ใครกล้าทำแบบนี้บ้าง อยากออกไปข้างนอก ผมจะดูว่าตอนค่ำมีอะไรนะ อุ้ย <laughs> ไม่เห็น โอเคครับ เหลืออีกนิดเดียวครับ โอเคครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ผมจะเปลี่ยนชุดนะฮะ เป็นชุดยามนะฮะ เขาบอกว่าถ้าเราสมมุติว่าเราออกไปข้างนอกนะครับ แล้วถ้าเราเป็นนักโทษเนี่ย เราอาจจะถูกส่งไปเลยห้องมืดนะฮะ แต่ผมจะลองดูว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่ชุดยามออกไปข้างนอกจะเป็นยังไงนะ โอเค แต่มันเสี่ยงมากเลยนะเนี่ย ต้องแน่ใจก่อนไม่มีคนมานะฮะ เอาแล้วครับ เอาเลยครับ แล้วก็วางโปสเตอร์แบบนี้ อ่า โอเคครับ ก็คือเราออกมาจากคุกแล้วนะครับ ก็คือแบบว่าให้เรากลับไปนอนนะฮะ โอเค ไป เราจะลองไปดูข้างนอกนะครับ ว่าข้างนอกมีอะไรนะ อ้าว มันล็อกนะครับ เฮ้ย มีคน มันล็อกนะฮะ ออกไม่ได้นะฮะ โอเค มันต้องมีกุญแจนะ ซึ่ง <laughs> ผมก็ยังไม่รู้อะไรมากนะว่ากุญแจอยู่ไหนนะ โอเค ผมจะลองเจาะกำแพงดูนะ เจ้าหน้าที่คงไม่เห็นใช่ไหม ก็คือตอนเราเจาะนะครับ เจ้าหน้าที่จะไม่เห็นนะ โอเค มีคนมาครับ อ่า เดี๋ยวเราลองเดินดู อย่าเพิ่งสบตาเจ้าหน้าที่เลยนะ ผมว่านะ เอาซ่อมวางไว้นี่ก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งคิดอะไรมากครับ เอาไงกับกำแพงนี้ดีเนี่ย กำแพงปลอมนะฮะ ไอ้บล็อกกำแพงเนี่ย คงต้องหาที่ทิ้งนะฮะ แต่ไม่รู้มันเป็นตรงไหนครับ เอาเข้าไปครับ มีซ่อมอีกหนึ่งครับ เออ เราใช้เสียมได้นะฮะ ผมว่านะ เราลองดูกันเลยดีกว่า แต่เสียมมาใช้ขุดดินไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราดูสิ อ้าว ทุกคนเสียมเราใช้ในการเอ่อเจาะได้นะฮะ แต่ผมจะยังไม่ลงมือแล้วกัน มันเร็วเกินไปนะฮะ เราศึกษาแนวก่อนนะ ว่าคุกนี้เราจะเอาไงก่อนนะฮะ โอเค ก่อนอื่นก็ซ่อนบล็อกกำแพงไว้นะฮะ เสียมผมก็ซ่อนไว้ในนี้นะครับ เอาชุดมานี่ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นนักโทษเหมือนเดิมนะฮะ โอเค นอนเลยดีกว่านะฮะ พรุ่งนี้เช้าเราจะได้แหกคุกกันวันพรุ่งนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ตีสามแล้วนะ แต่เวลาจริงห้าทุ่มนะฮะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม The Escapist ในวันนี้ สำหรับคลิปนี้คงต้องไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ไม่ต้องกดซับ ถ้าเต็มใจก็กดผมไม่บังคับนั่นเองเนาะ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ